โอเคครับ แล้วตอนนี้คุณก็อยู่ใน Monster Hunter Freedom หนึ่ง ก็วันนี้ไม่ได้มา เล่น quest หลัก เพราะว่า เพราะว่าผม ตอนที่ว่าผมไป เล่นนอกรอบ เพราะเล่นไม่ผ่านเลย ใช่ เล่นไม่ผ่าน วันนี้ก็เลยว่าจะมาลอง ทำ quest guild กัน อยากลองดูว่า quest guild ของภาค Freedom ภาคแรกอะ่ะ มันจะเป็นยังไง อืม นี่ขนาด quest หลักยังเล่นไม่ผ่านนะนะ เนี่ยก็ไปติดกับไอ้ ลัทลอตัวสีฟ้ามั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะนะ ก็ตั้งแต่แพ้มันตอนนั้นก็ ก็หาเล่นภาคอื่นไปเลย อืม ก็มีมาฟาร์มนอกรอบบ้างสำหรับภาคนี้ ก็เลยเอะไปเห็น quest guild เออ quest guild มันก็น่าสนใจเหมือนกันนะ ก็อยากรู้เหมือนกันว่า quest guild Freedom หนึ่งมันเป็นยังไง โอเคก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มจากหนึ่งดาวเลย เนี่ยผมก็มีเล่นเล่นบ้างนะ นะ แต่มันก็ไม่ได้ยากเย็นนะ นี่นี่พวกยากๆเนี่ย ผมว่ายากๆก็น่าจะพวกนั้นแหละ เนี่ยสู้ เวโรซิโดมสามตัวอย่างเงี้ย เก็บไอตัวจาก ปลาบินอะในทรายอะสิบอันอย่างเงี้ย เนี่ยมีแต่ drop ยากๆทั้งนั้นเลยเนี่ย Golden Fish อย่างเงี้ย เนี่ย ยี่สิบ Special Mushroom อย่างเงี้ย เดี๋ยวมาลองเวโรซิโดมดีกว่า มันก็มีบางทีบางครั้งนะที่ว่าผม เล่นหลายภาค อัดหลายภาคจนบางทีก็สับสนปุ่มเหมือนกันนะ เผลอกด O กับกด X เนี่ยสลับกันบ่อยมากเลย โอ้โห แล้วไหนจะภาคไตรที่แบบ ปุ่มจอยมันไม่ไม่เหมือนกับคอนโซล ตัวอื่นอะ มันก็งงเข้าไปใหญ่อีกทีนี้ แล้วก็ย้อนกลับมาเล่นภาค Freedom อีก มันก็จะมีทำให้เผลอกดผิดกันบ้างอะ อ้าวโชคดี บึ้ม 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 ความต่างของ quest guild กับ quest หลักมันก็ ไม่ได้แตกต่างกันมากต่างกันแค่ ความอึดของมอน มอนจะเลือดเยอะกว่าแล้วก็น่าจะตีแรงกว่าด้วยมั้ง อันนี้ก็ไม่มั่นใจนะ เท่าที่ผม ลองสู้มาสักตัวสองตัวใน quest guild อะ แต่ด้วยว่าที่ผมฟาร์มนอกรอบมาอาวุธมันก็ค่อนข้าง จะแกร่งอยู่ ก็สำหรับดาวเดียวมันก็อาจจะไม่ค่อยตึงมือเท่าไหร่ หึ ฮะ โอ้เกินไป มึง quest หนึ่งดาวแน่นะเนี่ย quest หนึ่งดาวแน่นะวิ โอ้อย่าไปยุ่งกับมันดีกว่าถึงจะดาวเดียวก็เถอะ ไม่ค่อยอยากสู้กับมันแล้วเข็ด นี่แก่นสารน่ะมันอยู่ตัวนี้ quest หลักมันให้จัดการไอ้นี่ ลุมเลย เออ กูน่ะฟาร์มมาแล้ว แค่ quest ดาวเดียวมันจะมียากอะไรวะเออ ขอแค่ไม่ใช่ตัวมังกรมีปีกที่เพิ่งผ่านไปเมื่อกี้นะได้หมดแหละ โอ้เกินไป มองไม่เห็นละจังหวะนี้ มานี่มานี่มานี่ เออมาที่โล่งๆหน่อยแล้วมาที่โล่งๆกันหน่อยแล้วอือฮือ อืมหลบไปหนึ่งที อ้าวอย่างนี้ก็ เต็มหน้านะอืม อืม ฮึบ เฮ้ย ชิบหายแล้วแล้วแบบนั้นมีลาทารอสด้วยโอ้ โอ้มันไปละเยี่ยม เยี่ยมเลย ไม่ค่อยอยากบวกกับมันเท่าไหร่เสียเวลา เรียบร้อยเหลืออีกหนึ่งตัวโอ้ย easy ว่ะ โอ้เกินไป แง่ละดาวเดียวอะ แต่แค่ตกใจว่ามันมีลาทารอสเฉย นี่ไงกำลังบินไปแล้วไปเลยไปไหนก็ไปเลยไปไหนก็ไปเลย อย่ามายุ่งกระกู เออ ใช้ดีกว่า จะได้ไวขึ้น อ้าว มึงโผล่มาจากไหนเนี่ยเฮ้ยมึงสปอนยังไงเนี่ยมึงวาร์ปมาใช่ไหมเนี่ย มึงวาร์ปมาเหรอ ฮือ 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 เฮ้ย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 อย่าประมาทอย่าประมาท อุ้ยคำหัวไปเลย เฮ้ย ไปไหนอะ โอ้โหแล้วไปแอบอะไรตรงนั้นนะมานี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยนิ่ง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 อย่างนี้ขอ นิ่งอย่างนี้ขอแล้วติดมุม ติดมุม ติดมุม ติดมุมคือเรื่องดี นี่ โอ้ติด ติดลาก ลากหิน หินหรือไม้ ไม่รู้ อื้อ เหวี่ยงมั่วๆ ในพุ่มหญ้าเผื่อจะโดน ฮึบ อ่า มันจะดูเชิงกันมาเวลามาเด้มาเด้เออ แหมนิ่งอีกแล้ว มันก็ขอ ขอ ขอ จะได้ให้มันจบจบกันไป ให้มันจบจบกันไป ให้มันจบจบกันไป อ้าว นี่ไง โง่ไง เออ เฮ้ย อ๋อ อืม อืม กระเด็นกระดอนไปเด้โอ้ นี่ไง เรียบร้อย แต่ก็น่าคิดเหมือนกันนะถ้าว่าผม เอาอุปกรณ์ที่แบบไม่ได้แลไม่ได้ฟาร์มนอกรอบมา แล้วถ้าเลี่ยงเจอกับรัฐลอสไม่ได้อะเราต้องสู้นี่โอ้โห น่าจะยากอยู่นะ แต่เพราะว่าเล่น quest หลักมาไกลแล้วไง แล้วก็ฟาร์มนอกรอบมา นานด้วย ก็เลยเล่นหนึ่งดาวก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ถ้าจะให้ปะทะกับมันไหมก็ไม่เอาอีก ถ้าไม่ติดว่ามันบินบ่อยก็ มันก็เป็นไวเวิร์นตึงๆตัวหนึ่งอะ โอ้ได้ของเยอะนะ เยอะกว่า quest หลักอีก <coughs> แต่ไม่เอาหรอก มีของดีอยู่แล้ว อู้ เงินก็ได้เยอะ โอเค แล้วก็สำหรับ part นี้ก็ขอไว้แต่เพียงเท่านี้ See you again next time ไว้เจอกัน part หน้า ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะ ไอ้ quest guild แหละ part หน้า ก็ถ้ามีเวลาเล่นได้ part นี้ก็จะเล่น โอเคก็สำหรับนี้ก็สวัสดีครับ